โอเค ลิขสิทธิ์แดกกูเต็ม <laughs> ว่า เนี่ยอยู่ๆก็ได้เงินฟรี มาหาซื้ออะไรดีวะ ซื้อลูกซองมีให้ซื้อไหมอู้ โอ้ โอ้ <laughs> ไปเป็นล้านเลย นี่เก็บซื้อนี่กว่า2 ล้าน เก็บซื้อปืนลูกซองดีกว่า <laughs> ไม่เอาแพง
แชมเปี้ยนโคตรเยอะ
โอ้
ไม่ต้องเติม
เอ้ยไหน เนี่ยปิดวิดีโอไปเลย จะขึ้นมาทำไม เล่นอะไรละกัน เสื้อผ้ากูตีนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อผ้ากูตีน โอเค มาดูหน่อยสิ มีอะไรก็ซื้อมากนะเครื่องบิน500,000ไม่เอา คุณซื้อสีนี้หมดเกลี้ยงเลย ไปมี2 ล้านเลย มันไม่พออีกอ่ะ อยากขับรถถัง <laughs> รถถังไม่เป็นราคาแบบ เป็นล้านเลยมันแพงเกินเว้ย เราว่างรวยกันเดี๋ยวกูจะซื้อแน่นอน ล้านหนึ่งอันนี้คันละ2 ล้าน ไปซื้อฮอดีกว่าไหม ซื้อฮอนี่แหละ ค่าส่ง10,000 กว่าเอง ไม่ใช่หรอกซื้อมาแล้วแต่ ซื้อมาตั้งนานแล้ว <laughs> ซื้อมาตอนเมื่อคืน ค่าส่ง10,000 กว่า ค่าส่งราคาถูกก็ถือว่าค่าส่งเป็นแสนนี่กูจะไม่เล่นเกมนี้เลย ไป เราจะขับเครื่องบินเล่นกันนะ อยากตายเว้ยไปค่ายอาหารก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเครื่องบินมันมีปืนกันลิงเลย ยิงแรก ป่วนเมืองป่วนเมือง ป่วนเมืองป่วนเมือง ตัวป่วนเมืองยิงแหลกยิงแหลกยิง ยิงแหลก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  ไปละ ป่วนเมืองป่วนเมือง กิน ตำรวจยิงรถตำรวจ คน ยิงโดนสักคนไหมน่ะ มาดิไปดิตำรวจมาดิยิงฆ่าระเบิดระเบิด ทำลายรถตำรวจ มาดิไปดิไปดิมาดิครับมาดิครับทำลายเมืองทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง มาดิครับมาดิครับ มาดิครับเป็นหล่อยเวน แบบ อยู่ไหนกันหมดวะตำรวจ ยิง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 แตก ยิงเจอพี่สวย ยิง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  ยิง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 ตายตายตายซะ เฮ้ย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  มันจะพังมันจะพัง ทำอะไรไม่ได้หรอกตำรวจโง่ มาครับก็มาเลยครับ พังไปดิพังไปดิ พังไปดิพังไปดิพังไปดิ เฮ้ยพังยากจังวะ อย่าหลบกระสุนปืนกูสิ หมดหมด เฮ้ย ตายเลย เหี้ยตายห่า ดูวิดีโอหรือจะเสียตังค์100,000กูเลือกดูวิดีโอ เหี้ย ยี่ไม่ ไอโฆษณาบ้าคลิปกูเกือบติดเหลืองอ่ะเมื่อกี้ เอาโฆษณานี่แหละ แม่มึง มันจะติดเหลืองเปล่าก็ไม่รู้ ไป บาดเจ็บเลย มึงโดนระเบิดแต่มึงบอกว่าบาดเจ็บ มึงไม่ตายเลยแหละเมื่อกี้ เครื่องบินก็พังต้องไปซื้อใหม่อีกแล้ว ที่ตำรวจกูหมั่นไส้ตำรวจกูหมั่นตำรวจ หมั่นตำรวจหมั่นตำรวจ ตามผมด้วยประมาณตำรวจว่ะ อ้าว พี่กูฆ่าคนเดียวไม่ติด2 ดาว ไปแล้ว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 มีแล้วเว้ยมีแล้วเว้ย อยู่หาพ่อ เอารถอ่ะ รถอยู่ไหนนี่ ขวางทางหายเลยกูต่อยเลย ไปแล้วไปแล้วไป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  รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถอยู่ไหนวะ ลงรถ นี่ไงลงรถ ไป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  แต่งตัวกวนส้นตีนชิบหายเลยกู นี่แหละรถคันนี้แหละ รถที่แรงมันที่สุดในเกม นี่ไงมาแล้วรถอะไรกูเนี่ยเอาขับรถชนอะไรมึงตำรวจ มึงขับรถอะไรของกูเนี่ย ไปแล้ว เขาเนี่ยแหละ ไอ้ โอ้รถอะไรรถโคตรเบาเลย ไปแล้วไปแล้วเขาออกซอยนี้เลย มัน ขับมาคนปกติอ่ะ ยิงไป1 เม็ดยิงไป1 เม็ด โอเคหายติดดาวแล้ว จะขับรถคันนี้เล่นกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยกล้อใส่ยกล้อใส่ปุ้ง ว้าว เฮ้ยแต่มันสะพานอะไรนะ ลองไปเที่ยวเลยดิ มันก็เป็นท้ายยังไง เอาปะล่ะเอาปะล่ะแม่งมีศูนย์นิ้วกลางใส่กูเอามาครับ เอาปะล่ะเอาลงมาเลยลงมาเลยนะจริงอ่ะเอาลงมา มีปืนเดียวเลยนะเนี่ยเฮ้ยเป็นซองไงเหรออ้าวตายมันนะอ้าวไม่เดียวแตกเลย เห็นถือปืนลูกซองอย่างเท่ไม่โดนกูยิงไม่เดียวตาย ตายแล้วมันอยู่แล้ว ไปเร็วไปเร็ว กูฆ่าคนไปเมื่อกี้นี้มันซูฟักยูใส่กูไม่ใช่เออกูได้ฆ่ามันกวนตีน อยู่ดีแม่งมา ซูฟักยูใส่กู มันจะแรงขึ้นในสะพานแล้วมั้งเนี่ย ดูดูดูยกล้อยกล้อ เฮ้ เฮ้ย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  ว้า โชคดีใส่เกาะ ใส่เกาะหนึ่งทำไมหล่อวะ ยังมีหน้ามาขับเนาะ ไม่ ทำไมไงวะเออ เฮ้ย หัวร้อน
พิมพ์ตัวใบตรวจน่ะ
เฮ้ย
มาร์คไว้
เฮ้ยเกมบั๊กเลย ล้อลอยฟ้าเลือดกูเหลือแค่นี้เหรองั้นเหรอ จะเอารถคันไหนขับวะเนี่ย นี่เอ้ยได้รถคันนั้นจอดหน่อยจอดจอด เว้ย แล้วขับไปข้างหน้า หยุดมึงไม่หยุด มีปืนเลย มีปืนเลยนะเว้ย โอเค มานี่ ไปเลยไปทั้งหมด ขับเหรอ ห้ามแจ้งตำรวจ ห้ามแจ้งตำรวจ ไม่ตำรวจมาเลยนะ อุ้ย มันอยู่แล้วจ้า เฮ้ยที่ไม่รู้แม่งพ่นฟ้าเลย มา พ่นฟ้าจอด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 ไม่ไหวเลย ไอ้ตำรวจขอยืมรถหน่อยสิมึงขับรถหนึ่งมันน่ะ รถขับรถ ขโมยรถตำรวจขับเหี้ย อย่ามาดึงกูออกจากรถสิ อย่ายิงอย่ายิงกูแลกไปแล้ว เฮ้ยมันขับเร็วจังวะ แซงทำไมหรอแซงอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจมน้ำ แย่แล้ว อะไรอะไรอะไรเปิดไม่ได้หรอก โง่ไง ยิงก่อน ไปแล้วเว้ยมีปืนนะชิบหาย
สอง
หายแล้ว
ห้า
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
เลขหนึ่งก็ขีดเหมือนเขาสองแต้ม
เคแม่งมึงไว้ ได้แค่ที่ปืนนะมึง
บวกกับตัวมันเองเหรอ
อืม
สอง
เฮ้ย
อันหนึ่งแปดกับแปดนี่นะแปดกับแปดสอง16 16แล้วมาบวกตัวนี้อีกก็เป็น16ใช่ไหม ได้หก
ต่อยกับบุล่ะมาดิมาดิ
หกก็บวกกับ หก
มวยเก่าแล้วเว้ยนักมวยเก่าแล้วเว้ยพ่อเป็นบัวขาวอยู่เลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ เดี๋ยวแม่งเยอะแปลกๆกูยิ่งเล่นลิ้นมันยิ่งมาเยอะนี่หว่า กูยิ่งเล่นลิ้นมันยิ่งมาเยอะ อย่ายิงรถอย่ายิงรถชนกันนะ ไม่ยิงรถดู
แล้วเขาก็บวก
มันยิ่งเล่นลิ้นมันยิ่งมาเยอะ มีฮอมาตามไหมเนี่ย ไม่มีนะไปแล้ว ยิ่งเล่นลิ้นมันยิ่งมาเยอะ ไปกู ชิบหายแล้วโอ้ รถมันโคตรแรง กลับมาเหมือนเดิมแล้ว รถทีบ้านคนรวยซื้อที่ซ่อมรถอัตโนมัติมา หักเลี้ยวก่อนข้างหน้ามันจะตำรวจอีกคันหนึ่งถึงกับหักเลี้ยวเลย โอ้ไม่มีใครมาตามมา ไปแล้ว